วันนี้แม่ไม่อยู่บ้านนะคะแม่ไปอยุธยานะคะ เฝ้าบ้านดีๆนะคะลูกโอโทอยุธยานะคะ วันนี้ หนูรู้ไหมว่าแม่ต้อมไม่ได้เอาบัตรประชาชนมา
เอาดีๆเรามีแอปอะไรที่แบบมีรูปมีอะไรไหม
มีรูปใช้ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
สรุปว่าทันนะคะเพราะว่าแม่ต้อมเอาบัตรประชาชนมา <laughs> นึกว่าไม่ทันซะแล้ว
ต้องเดินไปร้อนตู้
ทุกคนที่แม่ต้อยืนอยู่นี่คือสถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ นี่เป็นสถานีรถไฟ นะคะวันนี้แม่ต้อจะพาทุกคนไปเที่ยวอยุธยาด้วยกันนั่งรถไฟไปเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเพื่อนไป <laughs> เพื่อนรุ่นน้องไปซื้อบัตรให้รอน้องแป๊บ จ้าอันนี้เป็นสถานีรถไฟเหรอ
ใช่ค่ะนี่คืออยุธยา station train station ค่ะ
แต่บอกก่อนนะคะทุกคนว่าไม่ได้ขึ้นรถไฟมาค่ะ
Grab ค่ะ
แก๊ปค่ะเนาะถ้าขึ้นรถไฟได้ยินแน่นอนมา ไม่ค่ะไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเช่ารถ
มอเตอร์ไซค์ค่ะร้านตรงนู้น
มอเตอร์ไซค์กัน ไปเธอต้องพาฉันไป
ไม่ต้องเดี๋ยว
เพราะว่าน้องเข้ามาบ่อยแม่ก็ไม่ค่อยได้มาเนาะ อ่ะเพื่อความปลอดภัยของเราสองคน
ใช่อะค่ะ
คือถ้าฉันอยู่กรุงเทพฉันก็ไม่ใส่นะคะอลิสฉันบอกเลย ล่วงไม่แน่น
ไม่รู้ แต่ไม่ต้องขึ้น
ไป
อ่ะ ฝากถือเครื่องนิดนึง
มา ไม่ใส่ละ ไว้เลยจริงๆแล้วฉันไม่อยากใส่เลยนะคะหมวกกันน็อกแต่ฉันต้องทำให้ตามกฎค่ะ กฎกติกาเขามีไว้เยอะว่าอย่างนี้ อ๋ออ่ะจะรอดไหมรอดสิแล้วรถเนาะ
คือเดี๋ยวเราจะไปถอดหมวกกันน็อกข้างหน้านะคะ
เฮ้ยแล้วรถเหมือนแบบ รู้ว่า มันต่ำเดียวมันเตี้ยเดียว
สบายเนาะพี่ผมสบาย
คนพาเที่ยวคุณพาให้คนพาเที่ยวสิให้คนพาเที่ยวขี่
ไม่เคยขี่ไม่เคยขี่แบบนี้มาเคยขี่แต่เวฟ เคยขี่แต่เวฟไม่เคยขี่แบบนี้
อ้าวไม่เคยขี่เหรอ
แต่เคยขี่ฟีโน่เพื่อนบ้านแต่ไม่เคยขี่แบบนี้เคยขี่แต่รถเมล์ไก่
อ๋อ
125
ไม่ให้ไม่ต้องขี่ไหมล่ะ
ไม่เป็นไรขี่แล้วกัน
ไม่ต้องถนัดอยู่แล้วรถแบบนี้แต่ว่าเส้นทางไม่ถนัดค่ะฉันไม่ถนัดเส้นทางเฮ้ย
รถมา
ฉันก็ต้องเห็นนะคะ อลิเธอ ดูนะคะ บรรยากาศวัดนะคะวัดเจอ เธอจ๋าเวลาฉันมาเที่ยววัดนี่ฉันแบบ รู้สึกว่ามัน
ร้อน
ถูกมันร้อนไม่พอนะคะคือแบบบรรยากาศเงียบโปร่งสั้นเหนือเข่า
ผมก็ได้อยู่
เข้ามาแล้วจ้าทุกคนวัดนี้นะคะ เป็นวัดมเหยงนะคะ ที่เท่าที่แม่ต้อจำได้นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่แม่ต้อเดินเข้ามาอากาศมันร้อนมาก แต่พอเข้ามาในเขตวัดอะตอนที่เราเข้ามากันมีอยู่กันสองคนเองนะมันรู้สึกมันมีลมมันเย็นนะทุกคนแอบขนลุกเหมือนกัน
จริงปะ สวยสวยจริงๆ เนาะ มันมีมุมไหนที่เราถ่ายรูปสวยๆได้บ้าง
ไม่รู้อ่ะต้องวัดใหญ่
นี่ไง
วัดใหญ่
มุมนี้ไง
แล้วก็วัดอันนั้นอีกวัดหนึ่ง วัด
กรุณาถอดรองเท้าเขาบอกให้ถอดรองเท้า กรุณาถอดรองเท้า โอ้ยอลิสรูปตรงนี้สวยมากเลยอะถ้าเราถ่ายอะ คือมันเป็นวันแรกที่มาแวะเวียนเนาะ แล้วก็หุยเขามีวัดอีกวัดนึงวัดที่
วัดใหญ่หรือเปล่า
อีกวัดนึงที่อยุธยาที่เขาชอบไปกันอะ
นั่นแหละ
ไม่ใช่แม่อยู่ที่นั่นอะเขาทำสุสานให้อะ
โอ้ไก่
นึกออกปะ ใจเนี้ย เรื่องอะไรนะแม่อะไรนะ
ไม่อยู่อ่ะ
แม่อยู่อะแม่อยู่อะนะคะที่แม่อยู่อะจะไกลจากตรงนี้ เดินรอบอะรอบวัด
ทำไม
แม่ต้อเห็นอยู่ประตูนึงมีศาลเหมือนคนเข้าไป ไหว้มีชุดไทย น่าจะเป็นประตูแรก
ลองไปดู
ลองไปดูนี่ชาวต่างชาติ
อ๋อวัดนั้นชื่อวัด
ชาวต่างชาติมาเที่ยวนะคะ
มหาหลงแต่วัดนี้คือวัดอะไรไม่รู้
ไหนอะ
วัดโน้ตเป็นอีกวัดหนึ่ง
อ๋อวัดนู้นเป็นอีกวัดนึง เห็นอย่างที่แม่ต้อเห็นใช่ไหม มีใช่ไหม แม่ต้อคิดว่าแม่ต้อตาฝาดเขามี ศาลเจ้าที่ ศาลเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ย ไหว้ก่อนเข้า คิดว่าตัวเองตาฝาด คิดว่าตัวเองเห็นคนเดียว
ตัวดี ในร้านอ่ะ ตัวดีที่สุด
นะคะเป็นตลาดน้ำอยุธยา อ่ะ มามีช้างมีเจอแล้วจ้าเจอร้านรองเท้าแตะแล้วนี่
เจอแล้วค่ะ
เท้าถามได้นะคะ handmade 100ค่ะ
เจอแล้วค่ะ
แบบเบาก็มีนะคะ แบบเบา
แบบเบาเนี่ยนะ
เนี่ย อันนี้แบบเบาค่ะเนี่ยใส่เบามากเนี่ย จะออกแนว
คือใส่มาได้ <laughs> ยังไง เราเข้ามาข้างในตลาดแล้วนะคะ ทุกคนร้อนมากอลิสฉันร้อนมากเลยขอลมหน่อยขอลมหน่อย
เดี๋ยวพาไปกินข้าวนู่นห้องแอร์
ขอพัดลมหน่อยดิ โหไม่ไหว คือ
เปิดร้อยนี้
มีทุกอย่างเนาะ มีเสื้อผ้ามีของกินน่ากินมากเฮ้ยเดี๋ยวเราเดินออกมาอีกรอบนึงใช่ไหมเพราะมันเป็นทางออกอยู่แล้วเนาะ
ได้นะคะ
ค่ะ
แม่ค้า50 บาท
สวยๆเลยนะคะ ได้ค่ะ แม่ค้า น่ากินมาก แต่ละอย่าง ตุ๋นกากหมูเอาเลยนะคะทานได้เลย
มันจะมีแบบ
ก็ได้ คนเข้ากรุงเทพกันหมดปะ หนูว่าปะ คือเอาดีๆแล้วเราไม่เติมเลยนะ เนาะ อร่อยอยู่นะ ไม่ต้องเติม วันสุดท้าย บรรยากาศของเขานะคะมันก็จะดู เงียบๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องว่ามันเงียบไปไหมนะแต่ก็ยังมีคนเดินอยู่นะน่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ ที่เดินอยู่ เราก็กลับกันแล้วเรากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันแล้ว คือแม่ต้อนน่ะจะซื้อของกลับไปก็เด็กที่บ้านก็กินคลีนเนาะแล้วกว่าจะถึงอะเพราะเรายังไม่ได้ไปวัดกันทั่วหิวแล้วค่ะ มันเลยเวลาแล้วเราจะมากินตอนที่ไปวัดเสร็จแล้วมากินมันก็ไม่ไหวนี่ตัวเหี้ย
ไหนล่ะ
นี่ไง ไม่เห็นจริงอะ
ไม่เห็น
หน้า
ไม่เห็นเลย
เห็นปะนะ เห็นปะ ตัวเงินตัวทอง เห็นเปล่า โอ้ยเดินผ่านมายังไงคะไม่มองไม่เห็นเลยค่ะ
ดีมันไม่
เฮ้ย ดีนะ มันไม่วิ่งมา ตัวยังใหญ่
ช้างเต็มเลย
ช้างเยอะมาก ไปเนี่ยรถตู้กลับ กรุงเทพเปล่า
ไม่ใช่
ใช่รถตู้กลับกรุงเทพก็ไปเถอะ
กลับเลย
ฉันอยากซื้อสายใหม่ไปนะแต่ว่า มันซื้อไปไม่ได้ เธอต้องไปจอดรถตรงไหนล่ะ ถ้ามันละลายล่ะ
จริงดิ
นึกออกมะ หม้อแกงอย่างเงี้ยน่าซื้อ แต่ฉันก็กินคนเดียวอ่ะ
ซื้อสิ
อ่ะ ไหนๆมาแล้วมาทานหม้อแกงอยุธยาหน่อย
ดีค่ะมีไข่ถั่วเผือกจ้ะ
มีไข่ถั่วเผือกเอา ไข่ถั่ว ขายยังไงคะคุณแม่
60 บาทค่ะลูกค้าได้ถ้วยได้ฝาเลยจ้ะ
สามมาเลยค่ะแต่อย่างละ
สามรสชาตินะจ๊ะ
อยากทานมาก เพราะว่าหม้อแกงเป็นขนมที่ไว้ได้หลายวันปะ ไว้ได้หลายวันไหมคะ
ลูกค้าต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ค่ะตู้เย็นจะอยู่ได้35 วันค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะทุกคนได้เป็นหม้อแกงนะคะคุณแม่ใส่ไปในถุงได้เลยนะคะเงินทอน ปังปัง ว้ายฉันมาถึงวัดใหญ่แล้วค่ะนี่ทุกคน วัดใหญ่นะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลถูกไหม ถูกวัดใหญ่ชัยมงคล มีพระนอนด้วยซึ่งพระนอนนะไม่ต้องหาพระนอนนะที่แบบวัดที่มีพระนอนรู้ไหมไม่ต้องคิดไปถึงไหนอะ รู้ไหม วัดบางพี
แล้วก็
วัดพระนอนไงพระนอนที่คนเกิดวันเสาร์อะต้องไหว้นะคะ นี่เลย พระนอน ฉันเจอแล้ว เราต้องมีการไหว้กันก่อนเนาะ ถูกไหม ไป
นี่เขาซื้อออกมาที่นี่
เขาซื้อดอกไม้เหรอ ไปซื้อดอกไม้ก่อน
ไม่ต้องไหว้เลยหนูว่า
เอ้าทำไมหนูไม่ไหว้อ่ะ
เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้
เป็นตา หนูไม่ชอบไหว้พระเพราะว่าหนูวัยรุ่น
ใช่
ก็ยกมือไหว้ก็ได้ค่ะลูกสาธุ
วัดเดียวนะเพิ่งไหว้วัดที่เราก็ไม่ได้ไหว้
วันที่แล้วไม่ต้องก็สาธุปะ
ไม่รู้ ถ้าครบ9 วัดก็จะต้อง3 วัน วันละ3 วัด
วันละ ดูสิ ขึ้นไปข้างบนอ่ะ ภาพสวยจริงนี่
ตรงไหน
ต้องข้างในเนาะ มาเราไปดูข้างในกัน มาไปดูพระพุทธรูปข้างในกัน โอ้ เธอ นี่ โห งดงามงดงาม ดูนะคะ บรรยากาศ ขึ้นไปข้างบนก็คือ เหนื่อยหน่อยนะ แต่ถ้าอยากขึ้นไปก็ค่ะใครที่ไม่เคยขึ้นไปถ้าอยากขึ้นไปก็ขึ้นไปได้ขึ้นไปฟรีคนไทยเข้าฟรี คนไทยเข้าชมฟรีค่ะ
พอให้เห็นยอดด้วยนะ
ฮะ
ไปตรงไหน
นี่ไง ตรงนี้ดีไหม
ดี
บันได
ตรงกลาง
นู่นนะพระพุทธรูปตรงนู้น
รอยเท้าอ่ะเนื้อมีอะไร ที่เขาเก็บ
นี่ไงเขาไปแล้ว เราทาน ไปอลิสเธอจะเสี่ยงขึ้นไปข้างบนไหมอะ เอาดีๆแล้วเธอจะขึ้นไปไหมอะขึ้นไปแบบนั่นเลยนะคะสูงนะคะ
เคยขึ้นไปแล้ว
กี่ชั้นนะ อ๋อข้างบนสุดนู่นไม่มีมีแค่ตรงนี้
ใช่ จะขึ้นไหมล่ะ
อ๋อ
แต่สูงนะ
no ถ้าสูงฉันก็ไม่ขึ้นอ่ะ มันสูงเกินอ่ะ ถือว่าได้มาก็นั่นแล้วเป็นบุญแล้ว เนาะ ใครจะพาเที่ยวอ่ะ นอกจาก มาทำคลิป
ใช่
นอกจากเธอ นอกจากแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
<laughs> ก็ไม่มีฉันก็ไม่มีแฟนอีก ฉันก็ต้องหาเพื่อนพาเที่ยวพาทำคลิปโอ้ตรงนี้ร่มรื่นมากตรงนี้เย็นมากเลย บรรยากาศรอบๆก็คือน่าสบายอ่ะคือสบายแล้วก็ แดดจะร้อนสักนิดนึงเนาะวันนี้เนาะอากาศร้อนแต่ก็ยังมีลมนะคะ เป็นวัดที่ใหญ่จริง ในความร้อนก็ยังมีความร่มรื่น ไปไหนคะเธอไม่เคยเห็นเครื่องบินหรอ คือเด็กฉันเห็นเครื่องบินไม่ได้เห็นเครื่องบินเป็นต้อง บอกเครื่องบินไม่ต้องเครื่องบินไม่ต้องตลอดเลย
ไม่ ไม่เคยเห็นเครื่องบินทหารไง
เหรอ
เออ
เมื่อกี้เครื่องบินทหารเหรอ
ใช่ เหมือนจรวด
แต่หลายคันแล้วหลายคันหลายลำแล้วนะเครื่องบินทหารตั้งแต่มาอยุธยาเนี่ย
ไม่อันนั้นเครื่องบิน คนโดยสาร ตลาด
มันฉันยังไม่ได้ไหว้พระนอน
จ้ะ
<laughs> วนเวียนอยู่กับพระนอนก่อน ฉันต้องขอพรอะไรก่อนเมื่อฉันมาแล้วฉันต้องมาขอพรค่ะ ขอพรขอสิ่งดีๆอ่ะเอาไป
ขอให้ถูกหวย
เอารางวัลที่หนึ่งนะ
ถ้าถูกรางวัลที่สองจะมาที่นี่อีกรอบหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง วันที่สองก็มาไปไหว้พระนอนก่อนนะคะแล้วเราก็กลับได้เพราะว่าแดดมันร้อน เรา สงสารตัวเองเนาะ ชอบมาวันที่อากาศร้อน
วันนี้เย็นแล้วนะวันอื่นหรอ
ลืมเอาร่มมา
ใช่
เรื่องของเรื่องลืมเอาร่มมาแต่ก็อ้าวเหอะ เฮ้ยเขามีร่มให้เช่าไม่ใช่เหรอ
ที่ไหน
น่ะเห็นเขาก็ถือกันมาคนละอันคนละอัน เขาไม่
ไม่น่าจะใช่นะ
ฮะ เขาไม่มีเหรอ
น่าจะมี
หรือเรามันมาทำธุรกิจแถวนี้ดี
เขาจะไล่ล่ะ
ให้เช่าร่ม ธุรกิจใหม่
เขาน่าจะไล่เรา
ไป มาเสร็จแล้วไหว้กันแล้ววัดใหญ่
เขามีไอศครีมที่เป็น signature ด้วยนะ
กินไหมอะ
กินปะ
มาสิ
ยืนกินให้มันหายร้อนค่ะ
เออ ไอศครีม signature นี่
กินรูปอะไรดี รูปช้างให้กัน
ฉันกินลูกเนี่ย
วันนั้นชาไทยฟองนม
ว่าลูกช้างเป็นอะไร
ไม่รู้อะไปดู
ชาไทยฟองนม ร้อนจัดมันต้องแก้ร้อนด้วยไอ้นี้ ไอศครีมอะไร เขาเรียกว่าไอศครีมอะไรที่มันแพงอะ ราคามันแพงอะ ราคามันละ89 บาท
90 บาทค่ะ80อีกบาทหนึ่ง90
เราก็ปัดได้ใช่ไหม มันทำไมถึงแพงอะ
ไม่รู้อะ
เพราะว่ามันมีรูป แบบเท่ๆอย่างเงี้ยรูปแบบสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ย แต่มันมีอะไรนะ
ช้าง
ช้าง รู้ไหมว่าเราหาทางกลับบ้านกันแต่เราหาทางกลับบ้านกันไม่ได้หลงทาง หลงทำไมก็ไม่รู้ว่า หลงอยู่ในอยุธยา ขี่รถวนไปวนมาเนี่ย ยังไม่ได้ออกจากอยุธยาเลย ให้กำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามกันด้วยนะ ซื้อตั๋วกลับค่ะนั่งรถไฟกลับ แบงค์20มี แป๊บ ขึ้นรถไฟกลับกันค่ะ กี่โมงนะ
อีก3:30จะถึงแล้ว
ตอนนี้เรากี่โมงแล้ว
ต้องจะซื้อสายใหม่ไหมตรงนี้ไม่ขายนะ
คือฉันไปซื้อกรุงเทพได้ไหมอะ
ได้ค่ะ
ได้ที่นั่งไหมอะ
เขาบอกว่าไม่มีเลขที่นั่งขึ้นเรานั่งได้เลย
จริงปะแล้วทำไมที่กรุงเทพถึงให้เรายืนอะ
ต้นทางหรือเปล่า
อ๋อ
แต่เราก็ต้องรีบขึ้นรีบขึ้นแล้วก็รีบไปนั่ง
อ๋อ หนูก็รีบจองเลย
ใช่แต่ตอนหนูกลับ ตอนที่ขากลับจากเที่ยวที่นี่ก็มีที่นั่งนะ
เอาซื้อน้ำเปล่าไปกินดีกว่า
ใช่
นะ
ได้
ฉันกลับแล้วนะจ๊ะ ฝากเนาะ บรรยากาศบนรถไฟนะ
ฝนกำลังจะตกด้วยค่ะ
ฝนจะตกด้วยข้างนอกกับฝนจะตก ถึงแล้วจ้ากรุงเทพ ค่ะ แต่กว่าจะถึงได้เนาะ ลากเรามาร้อนไหมอะ ร้อนเธอไม่ร้อนค่ะแต่ลมมันไม่ได้ โกหกฉัน ที่วันนี้เป็นไงบ้าง
ที่ดีแบบนี้
อะไรนะ
อันนี้ตู้แอร์มันก็จะมีข้างดีแบบ
เราไม่ได้เข้ามาแอร์
มันไม่มีแอร์แบบ
ของเราไม่
มาระยะ
อ๋อมันระยะใกล้ มันก็ได้แค่ แค่นั้นแหละ ค่ารถไฟก็เขาก็ถูกอยู่นะเขาไม่ได้แพงอ่ะ ใช่ไหม หน้าตาฉันสดใสไหมวันเนี้ย เพราะฉันไปทำบุญมาหน้าตาฉันก็สดใส
มีเก๊เราบนรถไฟเห็นไหม
นู่นดูนู่นนู่นข้างล่างนู่น ฉันมองแล้วเลยมันเกินไว้ เหมือนมาจากทางเหนือ ก็เอาเขาขึ้นมาจากทางเหนือค่ะ
หล่อจริงไหมเก๊อะ
เก๋ ถ่ายไม่ทันค่ะ ถ้าถ่ายทันก็จะถ่ายให้ดูแหละ
เรามีฝรั่งหล่อด้วย
ฝรั่งหล่อจริงเอาง่ายๆแต่ว่าฝรั่งเด็ก
ใช่เราน่าจะนั่งตรงไหนเขาจะได้
เอาดีๆ
เราน่าจะนั่งตรงไหนเขาจะได้ถามทาง
เขาเป็นฝรั่งเด็กอ่ะ
เอาหนูก็ยังเด็กอ่ะ
ไม่ต้องเก๋แล้ว เราแก่แล้วเนาะ ไป หาอะไรเย็นๆกิน สรุปว่าเรากลับมาที่เก่านะคะกลับมาที่อานี้ บางซื่อเรียกง่ายๆบางซื่อ
หรือว่าเราไปเดินตลาด
ไม่ไหวแล้วอะ ขอไปนั่งกินอะไรแบบ ชื่นใจสักนิดนึงเพราะมันร้อนอากาศที่นู่นร้อนแต่กรุงเทพอากาศดี คิดว่าดีกว่าไหม
นู้นเหรอ
โซนนู้นเหรอ โอเคปะ ทางนู้นมีคาเฟ่เหรอ
จะมีร้านกาแฟอะไรสักอย่าง
โอเคปะ
หรือว่าไม่ต้องอยากเข้าห้องน้ำไป
ไม่ปวดเลย ไอ้ที่มองไปทางนู้นนะมองตามเกย์นะ
เก๋หรอ
จะบอกว่าเธอ เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
ก็ปิดจบแล้วไงค่ะวันนี้ก็จะได้นอนหลับพักผ่อน
ปิดจบแล้วมันจะต้องถอดเสื้อด้วยอ่ะ ฮะ
สวยค่ะ
ปิดจบ ไว้เจอกันทริปหน้าเนาะ
ทริปหน้าค่ะภูเก็ต
จริงปะ
จริงแต่น่าจะปีหน้าหรือปีไหนไม่รู้ ไปว่ากัน
วางแผนไว้ก่อนว่าจะไปภูเก็ตแต่ว่าดูก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศตอนนี้มันฝน
ใช่มรสุม
เนี่ยนะรู้ไหมว่าเรากลับมาเนี่ยพร้อมกับสายฝนเนี่ย อันนี้เรากลับกันมาแล้ว เราขึ้นรถไฟกลับกันมา
พร้อมกับสายฝนแล้วก็เกย์ค่ะ
ไปตรงไหนก็ไม่รู้เก๋
เนาะ
เดินไปตรงไหน
หล่อเนาะ
พอเราเดินออกประตู5แล้วเขาก็เดินออกประตูนู้นน่ะ เฮ้ยยังอยู่นู่นอยู่เลยปะ
ขนาดอากาศร้อนแดดร้อนหน้ายังใสกิ๊ก
ก็เด็กน้อย เด็กน้อยมาจากต่างจังหวัดมันเด็กเหนือ ขึ้นมาก่อนไม่ต้อง <laughs> ไปนู่นทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะ
สปอนเข้าได้นะคะ
ทุกคนเข้าได้นะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย